สวัสดีครับ วันนี้ทางเดินสายเตี๋ยวมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาที่ซอยประปาสามนะครับ เราจะไปที่ร้านตั่งเตรียมเจ๊ง ไม่รู้จะเจ๊งหรือเปล่านะครับค่ะไม่น่าเจ๊งนะครับ เพราะว่าไปลองมาแล้วครับ รสชาติอร่อยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่ร้านนี้เหมือนคาเฟ่นิดๆนะครับ เป็นร้านนั่งชิลนะครับบรรยากาศนะครับ ก็มีอาหารหลากหลายนะครับ วันนี้เราก็สั่งนี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับรสเด็ดนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ รสชาติโอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับ เยี่ยมเลยนะครับแทบไม่ต้องปรุงค่ะแต่ก็ต้องปรุงนะครับ ไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก๋วยเตี๋ยวบ๊ายบาย สวัสดีครับ